สาวเกษตรสาวเกษตรปรินทร์เจริญชัยชนะสินสาวเกษตร
นะคะแล้วถามว่าเราดีใจไหมคนสวนนะคะ ใช้ยามาเป็นแสนๆเราไม่มีใครพาไปเที่ยว แต่พอมาเข้ากับอ่าบริษัทสาวเกษตร พอเราใช้เสร็จ เรายังได้ไปเที่ยวอีกนะคะ ดีใจค่ะที่มีคนพาไปเที่ยว เที่ยวนะคะ
โอ
เที่ยวฟรี
้ชาวสวนอุ้ยขนลุกเลยอ่ะเออ
<laughs> เที่ยวฟรีกินฟรีแล้วทุกอย่างดูแลดี เพราะว่าไปที่แล้วปีที่แล้วก็ไปเกาหลีมา
จากใจที่ปวดร้าวระบม สร้างฝันจนสำเร็จสวยสม น่าชื่นชมสาววัง
เอาไปเกาหลีเนาะอ่ะอ่าปีที่แล้วเราบินต่างประเทศกันเนาะปีนี้เที่ยวประเทศไทยเพราะว่าติดโควิดเนาะ
ค่ะติดใจค่ะติดใจ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าค่ะ ไม่ใช่ปัญหาเลยเราก็เที่ยวในประเทศไทยกัน
ใช่ค่ะ ก็อยากขอบคุณนะคะ
อืม
ขอบขอบคุณที่อ่าบริษัทสาวเกษตรที่มีสีของดีๆ ที่มาให้เรา แล้วพอใช้ดีแล้วยังได้เที่ยวอีกค่ะ ตรงนี้เป็นเป็นกำลังใจคนสวนที่อยากเหนื่อยค่ะ
โอ้โห
เราไม่ต้องฟักตังค์ซื้อไปเที่ยวอีกนะคะ
เนาะไปพักผ่อนกันเนาะอิ่มจางตังอยู่ครบเที่ยวจางตังอยู่ครบพูดได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห กินหรูอยู่สบายเนาะเพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ใช้สาวเกษตรนะคะ ติดต่อเจ๊วรรณาได้เลย เจ๊บอกเบอร์โทรเลยค่ะ
ค่ะ ศูนย์หกสี่นะคะ เก้าเจ็ดเก้า สองสี่ห้าห้า ถ้ามาหาง่ายๆนะคะ หน้าโรงเรียนทับช้าง สวนอยู่หลังโรงเรียนทับช้างนะคะ
โอ้โห
อยากให้มาดูของจริงกันนะคะ พ่อพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่อ่าที่ที่ดูแล้วอยากจะมาเอ๊ะจริงไหม
ค่ะ
อยากให้ท้าพิสูจน์เลยค่ะ
โอ้โหท้าพิสูจน์เลยนะคะ
ค่ะ
คืออ่าสถานที่อยู่หน้าโรงเรียนแล้วสวนอยู่หลังโรงเรียน
ใช่ค่ะ
โอ้โห ข้ามถนนมานิดเดียวเองนะคะ
ข้ามนนท์
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อนะคะ ติดต่อมาดูสวนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ข้อมูลดีๆ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีค่ะ
สาวเกษตรสาวเกษตรปรินทร์เจริญชัยชนะสินสาวเกษตร